ภูมิตก โรคตื่น เสี่ยงต่อชีวิต วัยสูงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ภูมิคุ้มกันเริ่มตก ถ้าภูมิคุ้มกันตก เสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆ ไม่ว่าเชื้ออะไรจะติดได้หมด ทั้งแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา และจะทำให้เราป่วยบ่อยขึ้น โรคที่พบบ่อยในช่วงภูมิตกเช่น โรคงูสวัด โรคนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วทำให้หน้าเบี้ยว ตาบอด และเป็นอัมพาตครึ่งซีกได้ ถ้าติดเชื้อทางเดินหายใจจะลงสู่ปอด และเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายขึ้น บางครั้ง ต่อมทอนซิลก็อักเสบ และทำให้เยื่อบุสมองอักเสบได้ง่ายขึ้น ยังเกิดโรคเรื้อรังที่เกิดจากการอักเสบของเซลล์ อย่างเช่น เบาหวาน หัวใจ มะเร็ง การที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น เราต้องปรับสไตล์การใช้ชีวิต โดยเน้นกินอาหารจากธรรมชาติ เลี่ยงการกินอาหารแบบซ้ำๆ ลดการกินข้าว แป้งน้ำตาล และของหวาน เน้นการกินผักใบเขียว ผักหลากสี และเน้นอาหารที่มีจุลินทรีย์ เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันในลำไส้ อย่างเช่น โปรไบโอติก โยเกิร์ตธรรมชาติ และเสริมด้วยวิตามินซี นอกจากนั้นออกกำลังกายแบบเบาๆ เพื่อให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวบ้าง แต่ถ้าเราอยู่ในช่วงของภูมิตก เราก็ควรงดออกกำลังกาย ถ้าเราไปออกกำลังกายช่วงนั้น จะทำให้โรคของเราที่เป็นอยู่รุนแรงมากขึ้น และนอนให้เพียงพอต่อวัน วันละ แปดถึงเก้า ชั่วโมง นอกจากนั้น จัดการกับความเครียด ผ่อนคลายจิต นั่งสมาธิ หรือออกกำลังกายแบบโยคะ จะทำให้ร่างกายผ่อนคลายได้ รวมทั้งเราควรฉีดวัคซีนป้องกัน อย่างเช่น ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ถ้าภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงขึ้น จะทำให้เราไม่ติดเชื้อได้ง่าย และไม่ป่วยบ่อย จะทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น